เคนโดรักตุ๊กตาไหม
รักตุ๊กตา
เหรอ
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาตัวใหญ่เท่าเคนโดเลย <laughs> ใครมา ใครมา ป๊าป๊าเหรอ ไหว ป๊าป๊าของใคร วะ อื้อหือ ตุ๊กตาตัวใหญ่เท่ากันเลย อโย ตุ๊กตาทับโดแล้ว อโย ไม่เห็นโดแล้ว เอ๋ ไหว จุ๊บเหรอ จุ๊บตุ๊กตาเหรอ หมีทำอะไรเหรอ หมีก็กอดเคนโดไง โอ้โห รักกันจังเลย
ท้องมีอะไร
หืม
ท้องมีอะไร
ในท้องมีอะไรเหรอ หมีกินอะไรอ่ะ
หมีกินอะไร
หมีกินน้ำผึ้ง
หมีกินน้ำผึ้ง
ใช่ กินน้ำผึ้งครับ ในท้องหมีก็มีน้ำผึ้งอยู่